อร่อยยกนิ้วกับนิกวันนี้นะฮะ นิกพาทุกท่านมาอยู่ย่านทาวน์อินทาวน์นะฮะ คือร้านที่มีชื่อว่าสยามวากิวนั่นเองท่านผู้ชม เขาเปิดมาอยู่ในทาวน์อินทาวน์เนี่ยมากว่า 4 ปีแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าเขาเนี่ยเปิดมาพร้อมกับตัวแซบหัวมุมนั่นเอง ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์นะครับ ซอย 1 ลาดพร้าว 94 นั่นเองนะฮะ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะฮะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ เมนูอร่อยยกนิ้วนั่นก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนั่นเอง ส่วนผสมของน้ำซุปเขาเนี่ยมีกว่า 50 อย่างด้วยกัน แล้วก็เคี่ยวใช้เวลาเนี่ย 24 ชั่วโมงหรือ 1 คืน อันนี้คือเนื้อวากิวสไลด์ส่วนสันคอนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นระดับพรีเมียม นี่ กลิ่นเนื้อดีมาก ตัวน้ำซุปที่มีความหวานและกลมกล่อมกำลังดี มันไม่ได้หวานแบบน้ำตาลนะ มันหวานจากการเคี่ยวข้นของตัวเนื้อตัวกระดูกของเนื้อที่ทำให้ตัวน้ำซุปเนี่ยมันหวานมันอร่อยแล้วมันเข้ากับเส้นนั่นเอง เมนูต่อไปนี่เลยครับสตูลิ้นวัวตุ๋นเครื่องเทศสไตล์กุ๊กช็อปนั่นเองนะฮะ เมนูนี้เนี่ยเขาจะเป็นลิ้นวัวตุ๋นเครื่องเทศนะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับอันนี้ครับ เป็นน้ำจิ้มพริกดองนั่นเองท่านผู้ชม ผ่านการทำกรรมวิธีก็คือการตุ๋นแบบไทยจีนโบราณนะฮะเขาเคี่ยวนานกว่า 4 ชั่วโมงกับเครื่องเทศต่างๆ นี่คือพริกดองที่อร่อยมาก แล้วมันทำให้ตัวลิ้นเนี่ย มันชูรสชาติเนื้อได้ดีจริง ๆ ด้วยนะ เมนูสุดท้ายในวันนี้นะฮะ นั่นก็คือข้าวซอยเนื้อตุ๋นนั่นเองนี่ครับผม อันนี้เนี่ยใช้เนื้อของส่วนแก้มวัวในการที่จะเอามาเสิร์ฟในรูปแบบของข้าวซอย เพื่อความนุ่มนั่นเองท่านผู้ชมครับ รับรู้ได้เลยว่าถึงความหนาแน่นของตัวแก้มนะ คือเนื้อมันจะแน่นมาก และความแน่นของเขาเนี่ยมันจะดูดตัวน้ำซุปของข้าวซอยเข้าไปได้ดีมากเลย ฝากไว้เลย ถ้าใครชอบทานเนื้อ คุณต้องแวะมาร้านนี้ให้ได้ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ซอย 1 ลาดพร้าว 94 นะฮะ ร้านเขาเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับร้านสยามวากิวครับผม และวันนี้ครับก็ต้องนี่เลยปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยฮะ กินแล้วหอมปากหอมคอปิดท้ายมื้ออร่อยได้ดีเวอร์ โอ้ชาอู่หลงก้านอ่อนตราชาตามือ คัดยอดพันธุ์ชาอู่หลงก้านอ่อน บนยอดดอยชั้นดีนั่นเอง แล้วก็ผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันนะท่านผู้ชม จนได้ชาอู่หลงก้านอ่อนสีเหลืองทองนั่นเอง มีรสชาติเข้มข้นหอมอร่อย ดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะ หาซื้อได้เลยครับ ที่หน้าร้านชาตามือ 120 สาขาทั่วประเทศไทยนะ หรือสามารถสั่งออนไลน์ก็ได้นะฮะ ที่ Shopee Lazada ครับ search ชาตามือเป็น Official Account ชาตามือแน่นอนนะครับผม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดนะฮะแอดชาตามือนะครับผม และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรมีแบบทั้ง original และก็แบบขิงผง 100%ไม่ผสมน้ำตาลเลยนะครับ หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะฮะแผนกชากาแฟนะฮะ มีตั้งแต่ Big C Max Value CJ Express Lotus Foodland หรือว่า Villa Market ช่องทางออนไลน์ที่ Line @HerberHouse นั่นเองครับ Shopee Lazada ครับ search คำว่า Herbal House Official เลยนะครับผม และเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาอร่อยยกนิ้วกันต่อนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ